เอ่ออาจารย์เด้อหลาย ๆ อาจารย์น้อย ที่เคยมาหาอยู่แตะใดช่วงนี้มาหา <coughs> ก็อยากมาเบิงหมอร้องหมอลำขึ้นเก่าเพเก่าหมอลำแต่งแต่เก่าเดี๋ยวนี้ก็เบิดแล้วล่ะอันไหนก็ได้ คือเมิดหยังมักติค่ะเมิดคือบ่มีคนอ่าแบบโฆษณาให้เพราะว่าเฮาเนี่ยก็เป็นหมอลำที่มรดกอยู่ อยากฟื้นฟูขึ้น อยากเฮ็ดขึ้นลำมากับปานนี้ล่ะค่ะ จนว่ารถบ้านห้างล่ะค่ะบ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะลำมา <laughs> ลำคักลำแน่เด้อีพ่ออีแม่หนึ่งในสยาม
ห้างเพิ่น ห้างเพิ่นนี่ก็ยังก็ยังบ้งก็ยังยังคือเก่าติแม่
อืม ห้างก็ยังยังอยู่คือเก่าแม่อุตสาก็ยังยืนหยัดรับใช้พี่น้องคือเก่าลูกลูกหลานหลานก็ยังฝึกอยู่เต็มอยู่คือเก่าเด้อคนว่าหนึ่งในสยามหมดแล้วเด้อเศร้าแล้วบ่แม่นเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง ฝากไว้นี่เด้อสุขุสุขคนแม่อุตสาก็ยังยังคือเก่าค่ะ
แม่หยังก็
ยังล้ำอยู่คือเก่า
พี่อ้ายตาฟางพี่นาง
อ่าวตาฟังพี่นางหาวใส
โอ้ อาวตาฟางพี่นางหาวใส่ยังล่ำเรื่องนี้อยู่คือเก่าอยู่แม่นบ่
อ่าต้นตำรับบอดตาใสก็ยังล้ำคือเก่าบ่ได้ทิมมรดกดั้งเดิม แม่อุตสาก็เป็นมรดกของ
อืม
อ่ามอขอขอนแก่น
ครับ
ก็ยังคล้อง เดี๋ยวนี้ลูกลูกหลานหลานผู้ใดว่าแม่อุตสาเศร้าก็ให้เบิ่งน้ำอาจารย์เด้อจังใดก็ได้ออกให้เห็นให้ฝากไว้เนี่ยเด้อ
อืม
หนึ่งในสยามยังอยู่แม่อุตสาก็ยังอยู่ห้าพี่น้องคิดว่าอยากจ้างอยากอิหยังก็ให้มาหาอ่าบ้านหนองไผ่นาดีตำบลวังหินลาดเด้อเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นวงอยู่คือเก่าก็ฝากไว้เนี่ยสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าสู่ว่าอ่าแม่อุตสาเศร้า เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันเลิกล่มเป็นวงอยู่คือเก่ารถห้างคันนี้ก็บ่ได้เอาไปก็เอาคันใหม่คือเก่า <laughs> ไปเรื่อยๆคือเก่าคนก็สิตกก็ขอบคุณเด้อขอบคุณ
ตายค่าผู้ล่ะแม่นบ่จัง บ่บ่
คุณแม่ครับขั้นนี้ขายบ่ครับ
แม่
คันนี้ก็ขายแต่ว่าเขาว่าสิให้อัน
ครับ
ให้เจ็ดหมื่นบ่มีผู้มาซื้อ
อยากขายเท่าใดก่อน
คุณพ่อครับ
ขาย ว่า
ครับว่า
ว่า ว่าสิขายแสนหนึ่งแหมค่ะคุณพ่อ
อ๋อแล้วเราจะขายรถแสนหนึ่งพะนะครับ
โอ
มาซื้อให้เราแน่
้ยหิมะหิมะเบิงมาเลี้ยให้นี่เด้อ
อยู่
เออ
มาซื้อเศษเหล็กให้นี่
ใส่
อยู่ชุมแพครับ
อยู่ชุมแพค่ะ อยู่ชุมแพ
คันคันติดต่อแม่เราบ่ได้ก็ติดต่อเขาเพจคู่น้อยเลย
ติดต่อกับกับคุณพ่อคุณหน่อยเด้อ
เดี๋ยวสิพามาหาเองบ่
มาเลยค่ะ
สิเลี้ยงเขาวพร้อมพุ่นละบ่เอาเปอร์เซ็นต์นำดอก
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังอยู่อยู่กับคุณพ่ออาจารย์น้อยเด้อจัง
คุณสมร
ครับ
ใดก็ได้ฝากไว้แน่แม่อุตสาก็ยังคล้องอยู่คือเก่าอ่าสอนลูกน้องอยู่คือเก่ายามนั้นก็อยู่แต่เต็มหมู่นี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันยากค่ะซุมื้อนี่มันเป็นจังใดบุหมอลำมันบ่มีหมอลำค่ะ
อืม
หมอลำบ่เป็นหมอลำค่ะมีแต่หมอเต้ย
อืมหมอเต้ย
เออมีแต่หมอเต้ยก็เดินเพลงคันลำไปค่านี่หมอลำสิลำเป็นก่อนก็บ่ได้ซะเต้ยทำแม่เจ้า
อืม
เต้ยทำแม่เจ้า มันหมดยุคค่ะ แต่ว่าก็บ่ให้ให้หมดยุคดอกคล้องไว้ในเด้อวัฒนธรรมมรดกอีสานของเฮาพื้นเพตะพอตะแม่ดึกดำบรรพ์ของเฮาเพิ่นพาเฮ็ดพาทำตั้งแต่สมัยพุ่นค่ะ ตั้งแต่สมัย ลำห่านไม้ค่ะ
อืม
จนว่าป่านนี้ล่ะบ่มีไม้จักอันเลยเดี๋ยวนี้บ่มีไม้สิขึ้นกาดขึ้นหยังแล้ว มีแต่เหล็กอ้อยต้อย อันใดก็ได้ซุมื้อนั้นเป็นยุคพัฒนาแล้วคันไฟหน่อยก็ว่าหมอลำขี้ร้ายคันไฟบ่แจ้งก็ว่าหมอลำขี้ร้ายเดี๋ยวนี้ไฟนี่โอ้ยหมอลำน่ะแม่เอ้ยอีพ่อเอ้ยหามาเบิ่งกันเด้อจะแม่นวัตถุเขาเจ้าแข่งกันหลายแม่อุตสาก็เลยอ่อนใจอยู่ดอกแต่ว่าก็สู้ค่ะสู้
อืมนี่
สู้ด้วยลำแข้งสู้ด้วยลำแข้งมรดกอีสานสยางบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะ
นี่ นี่
ขอฝากอีพ่ออีแม่สู้ผู้สู้คนเด้อเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้แม่อุสานี่เด้อฝากทางวงหนึ่งในสยามบ้านหนองไผ่นาดีตำบลวังหินลาดค่ะ ถ้าบ่ติดต่อจากแม่อุสาก็ติดต่อกับอาอาจารย์น้อยเด้อจังใดก็ได้ถ้าอยากได้วงใหญ่ก็อย่าลืมเด้อยังเป็นวงคือเก่าค่ะฝากในเด้อค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องค่อยติดตามกับทั้งคู่น้อยกันแล้วกันนะครับ งานซ้อมวงซ้อมใหญ่หรือว่ามีงานกันแสดงคู่น้อยสิไล่พี่น้องเบิ่งฟรีตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเพราะแต่แม่เราโทรบอกเด้สิมาเลยมา
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
stream OBS ให้พี่น้องเบิ่งทางไลฟ์สดแบบฟรีๆบ่ต้องมาหน้าฮ้านก็ได้
ค่ะขอบคุณขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
นะครับคอยติดตามนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะมื้อนี้มื้อนี้แม่อุตส่าห์ดีใจที่สุดมื้อนี้ที่มาให้กำลังแรงใจฟื้นฟูผู้เฒ่าผู้แก่ขึ้นอีกค่ะ โดยบ่ได้ตั้งใจเนาะอาจารย์เนาะมื้อนี้ค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ